สวัสดีครับผมพบกับผมคิดเพจผ่ามครับตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดนัดหัวมุมแล้วก็เหมือนเดิมครับคุณอาร์ตี้เขาเรานัดไว้กี่โมงนะ สองทุ่ม
สองทุ่ม
ตอนนี้กี่โมงละ
สาม
สองทุ่มยี่สิบสามมันเลทมาครึ่งชั่วโมงแล้วก่อนวันนี้นะเมื่อวานก็นัดกันตอนทุ่มหนึ่งเฮ้ยไอ้ตี้มึงอยู่ไหนวะโทรไปเอ้ยเฮียโทษทีอ่ะกูนัดกับหญิงไว้เฮ้ยคิดดูดิกับหญิงตลอดอะไรงานที่มีหญิงนะผมจะบอกให้นะมาเร็ว แป๊บเดียวมาแล้ว มากับเพื่อนเนี่ยโอ้โหเชงดึง
อุ้ย
มึงไปไหนมามึงไปไหนมา
อุ้ย อุ้ยพี่
มึงไปไหนมา
โอ้โห
มึงไปไหนมา
ไปคุยงานมาพี่
คุยงานอะไรเมื่อวานก็คุยงานมึงบอกคุยงานคุยงาน
คุยงานผมเยอะพี่ไอพี่
ไอ้กูกูไปจองคิวมาแล้วไอ้ปลาหมึกซาซูโมะมึงอะ
ซาซิมิ
เออถึงสับ
กูก็อยากกินเหมือนกันมีวาซาแบะไหม
วาซาบิเอ้ย หน่อยไหม
คือรายการเราใส่สุดคือที่ไหนเอาให้สุด
ใส่สุดแดก
ใส่สุด
ไปเที่ยวเที่ยวให้สุดสุดไปต่างจังหวัดไปสุดไป สุด
เวลามีผู้หญิงมีเด็กเอาให้สุด
เอาสุด
เวลาหนีไปปรานบุรีเนี่ยอันนี้อันนี้ไม่ได้หมายถึงกินนะหมายถึงแบบว่าคนทั่วไปเวลาไปปรานบุรีแล้วมีเด็กเนี่ยไปเต้นในสระน้ำเนี่ยคือไม่ได้หมายถึงคิด
เอาให้สุด
ไม่ได้ต่อแล้วนะ
ผู้หญิงไปด้วยแล้วก็ไปเต้นเต้นเต้นแล้วก็อุ้มท่านี้
ไปให้สุด ไปให้สุด
อุ้มท่านี้อุ้มแล้วก็เข้าสระว่ายน้ำไปให้สุด
เนี่ยพอพอมึงกลับไปนะเดี๋ยวกูขึ้นรถกับเมียกูนะแล้วมันได้เมียกูมาถ่ายด้วย
ไม่แต่ไม่ได้หมายถึงคิดเลย
แล้วกูไม่ได้พูดอะไรไง
เรื่องนี้ไม่ได้หมายถึงไม่ได้หมายถึงมึงจะร้อนตัวทำไมล่ะ
กูร้อนเหี้ย งั้นเราไปดูกันแลกปลาหมึกกันดีกว่า
อย่างไอ้ลูกกระตาเนี่ยมันกินได้ไหมพี่
ได้ครับ เฮ้ยลูกกระต่ายกินได้ด้วยเหรอ บ้าพูดเล่นไหมพี่
มันมันจะอยู่อย่างนี้ประมาณกี่นาทีอะพี่
ประมาณสองสองชั่วโมงครับ สองชั่วโมง
สองชั่วโมงมันจะอยู่อย่างนี้สองชั่วโมงเลยเหรอ
โอ้ยเหมือนมึงเลยมึงอยู่ทั้งคืนเลยเต้แต่มึงทำปลาหมึกเลยวิญญาณปลาหมึกเขาสิง
ใช่อยู่ยันเช้าเลย
แซลมอนรสชาติมันจะเป็นไงครับ
ไม่อยากไม่กล้ากินอ่ะ
เฮ้ยคุณถ่ายอะไรผมอ่ะ
เฮ้ย แล้วคุณมาถ่ายผมทำไมอ่ะ
คุณถ่ายผมทำไมคุณเป็นใครคุณเป็นใคร
คุณถ่ายผมก่อนอ่ะ กินไหม
ไม่เคยกินเลยเคยไปตกหมึกที่เกาะเต่า
เกาะล้าน
เกาะล้าน
เกาะกินที่เกาะล้านรอบหนึ่ง
แล้วก็เต่าเกวยใครวะแล้วก็เต่าเกวยใครวะ นี่ไง
เกาะเต่าไปกับใคร กูไม่ได้ตอนไปเกาะเต่ากูไม่ได้กินปลาหมึก
เบนโตะคิดมาไหนเบนโตะ
เบนโตะใช่เบนโตะอาริยเบนโตะ
เบนโตะไงในเซเว่น
เอา นี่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 เราต้องโรยเกลือก่อนเขาบอก อุ้ยโอ้ยพี่พี่
มันจะดิ้น
อ้าวมีตัวที่ไหมเนี่ย
พี่มัน
โอ้ดิ้นมันแสบมันแสบ
น้องเขาดิ้นใหญ่เลย ใช่เหรอแต่เขาตายแล้วเราเริ่มจากนี่ดีกว่าหนวดก่อนเนี่ยอุ้ย
ไม่สงสารน้องอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย อุ้ย
อุ้ย
หืม หืม
มันดูดลิ้นปะ
หืมเพดานอ่ะ กดอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
ไหนมาไอ้เอามันดิ
น่าได้อยู่
เอามันไม่ดีแล้ว
ตายแล้ว มันหมดสภาพแล้ว
เดี๋ยวเนี่ย
ใช่ เฮ้ยแต่ลิ้นเพื่อนเราแข็งแรงอยู่แล้ว มันก็อร่อยนะเว้ย
แม่งสู้เลยกับลิ้นกู
ใช่ อืมนี่เกิดวันจันทร์ปะเนี่ย
ทำไมปลาหมึกมันสีเหลืองเหรอ
ฟันเหลืองไง
มันจะฟาดกับลิ้นกูไหมเนี่ย อุ้ยม ดูดลิ้นมา
ดูลิ้นมา
อ่ะ มันดูดลิ้นด้วยอันเนี้ย
เฮ้ยได้อยู่เอ
เนี่ยมันดูดเนี่ยเนี่ยมันดูดมันดูดมันดูดไอ้จานด้วยเนี่ย
เออ
เนี่ยมันดูดจานเว้ย
ตรงหนวดน้องเขาอะเมื่อกี้เก้าร้อยบาท
กูไม่อิ่มเลยกูกินไม่ค่อยเป็นน่ะ
มึงจะกินอะไรอะ
อยากกินเนื้อ
เนื้อล้วนๆร้านนี้
เออ ตอนเนี้ย น่ารักด้วย มาถึงร้านเขาแต่งกันน่ารักด้วย
วันหลังวันหลังอะถ้าถ้าจะมาแบบเนี้ยกูจ้างตากล้องเพิ่มก็ได้นะ ตังค์กูตังกู
จะได้ไม่ต้องเอานี่มา
ถ้าตัวขายดีของร้านจะเป็นตัวนี้ค่ะ เป็นซานูกิโมริบาร์บีคิวค่ะ เป็น
แล้วแล้วนี่ชอบชอบอันไหน
ถ้าชอบสุดจะเป็น ตัวนี้กับตัวนี้ค่ะ
แล้วชอบผมปะ สามตัวนี้แล้วกัน
ได้สามอันนี้ก็ได้
แล้วแล้วสรุปชอบผมปะ
เฮ้ย
ขอบคุณค่ะ
คือแบบว่ามีน้องๆทางบ้านขอผมถ่ายรูปอะครับเด็กๆแถวนี้ก็จะแบบเป็นแฟนคลับเพจปาก
โมชิบหาย
เนี่ยอย่างอย่างน้องคนนี้อย่างน้องคนนี้นี่
มึงเรียกพี่เขาว่าน้องเหรอเนี่ยโอ้โหมึงนี่ห้าวตีนี่หายเลยนะนะ อืม
เป็นไง
อร่อย อร่อยมากเลยอ่ะ
ย่างสักพักหนึ่ง เริ่มกลับด้าน ปั๊บ
ปึ๊บ
นับไปสิบวิหนึ่ง นี่คือน้ำต้มน้ำจิ้มไม่ต้องใส่เลย
เออเนื้อเนื้อเนื้อล้วนๆก่อน
เดี๋ยวเบสจัด
อร่อยอ่ะ
ซีฟู้ดไม่ให้ทางกูอ่ะ
ตรงใส่เนื้อนะซัวเถาต้องใส่เนื้อป่ะ อืมอร่อยอ่ะ
อร่อยปะ
อร่อย
กูลองมั่ง
อร่อยจริง
จิ้มเกลือหน่อยปะจิ้มพริกไทยหน่อย
อร่อย
จิ้มหน่อย
อร่อยอ่ะ
มันมีความหวานหวานมันละมุนนะ
เออ
วันนี้วัยรุ่นซัวเถา ใส่สุด ก็ไปกินดีกว่าขอตัวไปกินเนื้อดีกว่าแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะไปใส่สุดที่ไหน
ไป อ่ะ
ติดตาม
ครับผมแนะนำได้นะฮะอยากให้ไปกินไปกินที่ไหนบอกได้ครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับวัยรุ่นอ่ะนะซัวเถา
ซัวเถา
ใส่สุดพัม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 